คำเตือนเนื้อหานี้ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่แต่อยากเบิ่งก็ let's go man
ดูมิกดิ โคตรด็อกเตอร์ซิส
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
สวัสดีนะครับผมแขกไม่เกียรติแขกผู้ไม่เกียรตินี่มองกล้องอย่าลืมมองกล้องด้วยเฮ้ยมิกแม่งเนียนเลยแม่งไม่ต้องใช้ตามองกล้องก็ได้แม่งอาจจะมองพุงกูอยู่
ไม่ไงเนี่ย
ในรายการไม่ไหวกับมีมนะครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาดูมีมใน Discord Winrocker กันนะครับผมว่ามีมีมอะไรเจ๋งๆกันบ้างส่วนวันนี้นะครับมีมที่คาดหวังคุณอยากได้มีมอะไรบ้างครับคุณฟิลครับขอ2ข้อ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กบมูฮ่าฮ่าฮ่า
หมดมันเก่าแล้วนะครับอันนั้นเก่าแล้วนะครับใครส่งมานี่คือเชยแล้วนะครับตอนนี้แล้วคุณมิกครับคาดหวังที่จะเจออะไรครับ
อยากได้มีมว้าว
เอ๊ะก็ว้าวทุกมีมมีมอะไรก็ว้าว
ว้าว
ตอนนี้เปิดรูปจระเข้มากูยังว้าวเลย
ไม่มันแบบ ว้าว
เอาละครับผมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับขอกี่ไลค์
ห้ามไร
ขอ5ไลค์นะครับ พวกผมขอ5ไลค์นะครับคุณผู้ชมคนดู5คนของผมกดไลค์หน่อยนะครับกดไลค์แล้วโอเคไปดูมีมกัน
มารู้ช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่า 700,000 คน ครบวงจร ปลอดภัย และสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะ ว้าว ไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันที และยังมีไอดีไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบ การันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลย และที่สำคัญมารุช็อปรับกด game pass ซะด้วย ตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โห สุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับ ถูกไวชัวร์ต้องมารุช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ
ใครยังไม่ได้เข้า Discord Winrocker นะครับลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับหาได้หาฟรีๆนะครับเข้าฟรีมีว้าวนี่ไงชื่อห้องยังว้าวเลยนะห้องวิวว้าว นี่เลยโนโอ้โห โอ้นี่คือเริ่มต้นเหรอเฮ้ยฮีโร่บาย โอ้ยอปตคม โอ้ยไอ้เชี่ย โอ้อาจารย์แมนสวัสดีครับ โอ้
ทำหน้าอร่อย
โอ้กู get แต่กูไม่คิดที่จะ reason
ใช่เหรอวะ น่ากลัวจริง อิด ยิ่งพูดยิ่งขำ
อีด โอ้ย อีด
So bright, it's hard to breathe, but that's alright.
โอ้ยไอ้
น้องไม่โคตรอินนารูโตะ
โอ้ ไอ้นี่ขำใส่เลย
ดูนะ มันก็ตายด้วย
ทำไมมันถึงมีฟันแค่นั้นอ่ะเรื่องจริงป่ะโอ้
ดูหน้า ขำหน้าอยู่อ่ะ
โคตรขำไอ้
แล้วปิดร้าน
แม่งเร่ง speed ทำไมวะ5สิ่งที่ cringe ที่สุดในเกม Roblox
5 สิ่งที่ cringe ที่สุดใน Roblox
มันอ่านตามกูทำไมวะกูสาให้มันนี่เลย นี่แม่ง หักหน้ากูอันดับที่
อันดับที่ 1
มันน่าจะดิสกันเฉยๆนะครับ เมื่อไปทำงานกลุ่มบ้านเพื่อนแล้วพ่อแม่เพื่อนให้เงินค่าขนม รวยทุกคนเลยให้เงินค่าขนมแบบเอาเงินไปซื้ออะไรกินกันนะเย้
กลายเป็นไอ้รวยเลย
ได้มา2 ลายมันดูดิ
<laughs> มันแดกได้ไหม
แม่งจู่โจมคุณปวดฉี่กลางดึกแต่ตอนคุณฉี่คุณไม่ได้ยินเสียงน้ำ
ก็คือเราฉี่ที่นอนใช่ปะ
ทำไมจะมีไททันวิปริตอยู่อะ
ไม่เราจะ
<laughs> มีไททันวิปริตอยู่ในห้องน้ำ
ใส่ซื่อแต่ว่าเห็นภาพอะไรก็พูดออกไป มันแค่เอาภาพมาบรรยาย
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
บรรยากาศว่ามันเยี่ยวแตกใส่ที่นอนไง
คุณปวดฉี่กลางดึกแต่ตอนคุณฉี่ไม่ได้ยินเสียงน้ำ ไม่เก็ตว่ะหรือว่าไอ้คนนี้ไททันวิปริตเนี่ยมันกินฉี่เรานั่งยองกินฉี่เราอยู่
มันไม่เกี่ยวกันเลยกัน
มันเลยเสียงไม่โดนน้ำเพราะว่าไอ้นี่มันกินไปแล้ว
มันไม่ใช่ไททันวิปริตด้วยซ้ำไป <laughs> มันคือตัวอะไรไม่รู้ที่ทำหน้าน่ากลัวอยู่อะ
<laughs> มึงมันไม่ได้ทำหน้าน่ากลัวมันทำหน้าเฉียบมึงดูดิทำหน้าเฉียบมากแบบว่าคิดถูกแล้วน้องชายอะไรอย่างเงี้ยดูดิ คิดถูกแล้วน้องชายเนี่ยมันอยู่มุมห้องเนี่ยกูว่ามันอยู่ในห้องน้ำเรากินเราเผลอเข้าไปในรูจมูกของมัน เห็นไหมเป็นแบบที่กูคิดด้วยมันน่าใสขึ้นเลยเห็นปะ เมื่อคุณปวดฉี่กลางดึกแต่ตอนคุณฉี่ไม่ได้ยินเสียงน้ำทำไมวะ
คอมเมนต์ช่วยผมด้วย
คอมเมนต์บอกด้วยนะครับพี่วิเมื่อทีมงานอู้งาน
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้อะแต่กูรู้แค่ว่าจึมจึมองเกวิงกงจึมแค่นั้นนะเฉียบเฮ้ย
เฉียบเฉย
เพื่อนกันมันต้องแบบนี้
1 นาทีเลยอะ
โอ้ย1 นาทีเลย
เพื่อน มึงว่ากูกับอีนั่นไผสวย
กู
เปิดประเด็นมาได้น่าฟังมากจั่วหัวมาได้กด
มึงอยู่ละ มึงอยู่ละไหนๆก็มึง
POV เมื่อคุณเห็นน้องที่คุณแอบชอบในกล้องวงจรปิดจีบคนอื่น
ฉันละชอบมากผู้ชายที่มีของใหญ่
โอ้ยประโยคนี้ MVP เลยได้ไหม เมื่อนั่งกินข้าวกับเพื่อนแล้วหลุด ไม่อยู่ในปากด้วย
คนล่องอ่ะ
ไอ้ตัวไหนบอกกูด้วยนะกูจะไปซื้อไอ้ตัวมึงไม่โคตรเจ๋งอ่ะมันน่าจะออกแบบ
ไม่สลับล่างขึ้นเลยอะ
มันน่าจะพับ feel ประมาณเห็ดอะไรพวกนี้ป่ะพวก mushroom นะครับคุณผู้ชมไม่สนับสนุนผมว่ามันตลกดีนะครับไม่สนับสนุน <laughs> เอาตัว TikTok ที่แม่งโคตรดีเลยตึงตึงตึงเนี่ยแม่งคือจบจัดอะ
リラバブアリスを。
มัน dance
เฮ้ย
มันเล่นโปร SF ด้วยอ่ะไอตัวการ์ตูนเนี่ย
ถ้าเอาสองคนดูสวยกันไหมอ่ะและคิงเก็บไปใจห้าเก็บไปใจอ่ะและคิงขลำตั้งใส่ให้อ่ะแสดงว่าคิงเป็นเกย์
โคตรกลัว
ไอ้นี่เขาสงสัยว่านั่นเป็นไรอ่ะแบบอะไรวะ เอาไปเซฟลง
20 ลม
30 โล
ช็อก
ไล่กันไปเลย
จังหวะมันช็อกเป็น3 วิที่ตกตะลึงมากอะ
นี่แหละมีมที่ดี
คอมโบโคตรเร็วอ่ะ
เฮ้ยอันก่อนหน้านี้ผมลืมให้คะแนนกันไปนะครับก่อนหน้านี้1 คะแนนหมดเลยนะครับ ร้านตำแซ่บๆ
สถาบันวิจัยมีมมันไม่น่าเกี่ยว
สถาบันวิจัยมี
นหขจุดแห่งชาติ
นหขคืออะไรนหคเนี่ยณ แห่ง ควีนณแห่ง
เฮ้ยนี่น้ำห้ามเคี้ยว
น้ำห้ามเคี้ยวน้ำแห่งคำ
Sir.
โอ้โหมึงส่งอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย
เอาดิ ไอ้เหี้ยก็น่าเกลียดอะ
ไอ้ขึ้นไปยืนด้วย
ร่วมชมฉากไก่จิกหลุดเต็มจอ 57 ฉาก และฉากเลิฟซีนไก่ 11 นาทีเต็ม ใน The Chicken Revenge ไก่พยาบาท
เดี๋ยวไก่เริ่มซีนไก่11 นาทีเต็มคืออะไร
11 นาทีเลยอ่ะ
11 นาทีเต็มด้วย
ไก่ love scene นะมึง
ใครก็อยากจะดูไก่ love scene 11 นาทีวะ3 หน้าก็มากเกินไปแล้วอ่ะ
โอ้โหเฟี้ยวว่ะ เฮ้ยบั๊กวะ มันต้องแบบขับไปเจอเซิร์ฟปิ้งแล้วแบบตึ๊กๆแล้วแบบรถมันบวมอ่ะ
ล้อมันต้องเลี้ยวเหมือนลองบอร์ดถ้ามันยาว ไม่ใช่รถหกล้อด้วยซ้ำอ่ะ
ลิมูซีน เฮ้ย เอฟ โดนต่อยเลย
โอ้โห
เอฟไอพวกเอฟไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งโหดโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบใครถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนรักทุกคนมากๆนะครับผม see you บ๊ายบายนะจ๊ะสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับจุ๊บมั่ว
ไม่ห้ามกันหน่อยเหรอ
ต้ม